สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเขียวจะแกงไก่ใส่วุ้นเส้น ก็มีไก่ วุ้นเส้นใส่ใบกะเพรา พริกแกงค่ะ เครื่องปรุงรสใส่ลงไปในไก่เลยก็มีผงชูรส น้ำมันหอย น้ำปลา แค่นั้นแหละ ใส่ใบกะเพราแดง ตั้งกระทะพริกแกงลงไป แล้วก็ใส่กะทิลงไปเคี่ยวให้พริกแกงหอม พอเดือดแล้วไก่พร้อมเครื่องปรุงใส่ลงไปเลย ให้ไก่สุกก่อนแล้วก็วุ้นเส้นใส่ทีหลังเพราะว่าวุ้นเส้นมันจะนิ่มไว เดี๋ยวมันจะเละ ไก่สุกแล้ววุ้นเส้นลงเลย ตามด้วยใบกะเพราค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะแกงไก่ใส่วุ้นเส้น นี่ค่ะ